อยู่กันกี่คนตอนนี้อยู่กัน1 2 3 4คนค่ะ มีคนบอกว่าวันนี้เขาทำคลอดให้เป็ดด้วย วันนี้มันเกิดน้องเป็ด
เฮ้ย Happy birthday to you
Happy birthday to you ทำไมดูไลฟ์หนูทีไรหุบยิ้มไม่ได้เลย
ยิ้ม
ระวังกาค้าง
กำค้างเหมือนน้องมีนนะ
หยอกหยอก
น้องมีนกินเยลลี่นานเกิน กำค้าง
I miss you bro ทำท่าแมวอ้วกหน่อย ไปแองเจิล
ไม่ได้ห้องพี่ฟอ ผมแพ้ความน่ารักของพี่ฟอร์จูนแล้วนะทำไงดีครับ เขินไหมครับ
โอ้เกินครับ
อุ้ยเขินหนึ่งเลยนะครับ เก็บเดียวนะครับ
เขินครับ เธอเพื่อนเราแอบชอบ เฮ้ย บ้าบอ
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชูวับ
ชูวับชูวับ
สีขาว
ตั้งชื่อแมวให้หน่อยขอแบบเรียกแล้วตกใจทั้งบ้าน ผลไม้ อยากจีบแต่กลัวคนข้างๆฟอ ไม่มีนะ
เอ้ย
อ๋อ ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนิ้ง
ข้าง
คำมิ้งเป็นไงบ้างคะ อ๋อ ก็คือทุกคนหนูมีเรื่องจะพูดเรื่องคำมิ้งอ่ะ ก็คือแบบว่า คือมันมีแบบซ้อมกันใช่ปะ
อืม
แล้วก็คือเขาก็อยู่กันสองคนอ่ะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไอเราก็ ไม่รู้งุ้งงิ้งกันอยู่นั่นสองคน ไม่คุยกับหนูเลย